เต็นท์หนึ่งของเกตส่วนฝั่งนู้นก็คือเต็นท์สองค่ะ
อ่าฮะ
เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ด้านหลังมีเต็นท์สามค่ะ ไปนู่นยาวๆไปถึงข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคอร์สกัน
แล้วอู่ล่ะ แล้วอู่
<laughs> อูอยู่ด้านข้างค่ะ
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้ค่ะคอร์สที่บอก
อยากไปเองถ้าจากกรุงเทพนี่ขับรถกี่ชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ เกดไปรับได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อ๋อ
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่พี่บอก
ว้ายสวยจังเลย
ตัวนี้
2624
เดี๋ยวเก็บพาดูรอบคันก่อนนะคะ รอบคันคันนี้เลย นี่ค่ะ ด้านท้ายค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ เดี๋ยวอันนี้พาดูด้านหลังก่อน ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ก็จะกว้างแบบ
เห็นเหมือนจะพับเบาะลงไม่ได้ใช่ไหมพับเบาะไอ้พับลงไปใช่ไหม
พับเบาะข้างหน้าหนูลองพับเบาะสิดูตอนกลางพับได้ไหมด้านหลังมันจะ
เหมือนจะได้นะเหมือนจะเห็นเนี่ยพับไม่ได้ป่ะ
เดี๋ยวหนูให้เขาพับเบาะดูค่ะ แต่ด้านหลังก็คือจะท้ายก็คือสามารถแบบว่าวางของได้เยอะอยู่นะคะ area แล้วก็เบาะก็จะพับลงเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นฉากกั้นเวลาแบบกั้นวางของแล้วจะมีที่ปิด
อ๋อใช่ก็ปิดก็ปิดใช่ใช่ที่นี่ก็มี
ใช่ แล้วก็เบาะจะพับเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือพับลง
อ๋อ
ใช่ค่ะ สองข้างพับได้
และตัวตรงกลางตรงกลางไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้คือด้านใน
ข้างใน interior เป็นไงคะข้างในมันเบาะ
นี่ค่ะนี่เลย เดี๋ยวพาชมค่ะ
แล้วก็ความสะอาด
เบาะเป็นดำแดงนะคะ
สแกรช
นี่ค่ะ
สแกรชเยอะไหมโน่นนี่นั่น
ความสะอาดสวยเลยค่ะ อันนี้เบาะไม่มีแบบว่าไม่มีแบบ ร่องรอยการใช้งานที่ไม่สวยงาม
นะคะข้างๆแล้วก็กระจังมี scratch ไหมฮะหรือว่าอะไร
กระจังหน้าเดี๋ยวนะ ด้านหน้า แล้วก็มีสลูปนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะ มีสลูปด้านลงด้านบนค่ะ
มันรู้ นะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้า
อ่า
คือ มองแล้วก็คือด้วยเต็มเต็มแล้ว 90%เลยนะคะ คือไม่มีรอยไม่มีรอยไม่มีอะไร
เหรอคะ
ด้านข้างก็จะเป็นแผงแบบอันนี้ด้านหน้ามีจอเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
จอจากศูนย์ แล้วก็ด้าน
ค่ะ
ข้างแผงข้างก็จะเป็นแดงตัดดำค่ะ สวยงามค่ะกิ๊กเลยค่ะ
ค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะ
เครื่องเสียงเด็กๆลองให้ค่ะ
ระบบเครื่องเสียง แล้วมันเป็นกี่เรียกลำโพงกี่ตัวอะไรเงี้ย
รถ ลำโพงใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเกดดูให้ค่ะ ให้หวานหวานหวานสตาร์ทรถเปิดเครื่องเสียงสิลูก อันนี้คือใบตรวจสภาพที่เกดบอกพี่ แต่เกดจะมีไฟล์อยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเกดจะเอาส่งไฟล์ตัวเนี้ยให้พี่อ่านว่า
ค่ะ ค่ะแล้วสภาพเป็นไง
ใช่ค่ะว่าอันนี้คือสภาพที่เขาตรวจมาเป็นเล่มของประจำรถคันนี้เลยนะคะ จะเป็น5ดาวคือ
ขอคร่าวๆให้พี่ได้ไหม
ได้เลยนี่ไงกำลังจะแจ้งพี่เลยว่าคันนี้เป็น5ดาวคือรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน 100%คือได้ท็อปก็คือ 5 เต็ม
Five in five
ใช่ค่ะ เต็มเลยก็คะแนนเต็ม
five in five อ๋อ
ก็คือจะเป็นรายละเอียดคือเขาตรวจสอบเลยว่าเสาโครงสร้างตัวกลางทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นรถคันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เล่มคันนี้ก็จะให้เป็นคันนี้ไปเลย
ค่ะ
เขาจะ remark หมดเลยว่า เป็นยังไงบ้างความเสียหายตรงไหนมีไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะแจ้งหมดเลย
ใช่ไหม
สำเนารถมีครบนะคะเลขคัสซีมีตรงใช่สามารถตรงทุกอย่างค่ะเนี่ยก็จะมีบอก
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รายละเอียดด้านในก็คือผลการตรวจสภาพเนี่ยค่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมคะมันจะบอกเราเป็นภาษาไทยหมดเลยค่ะเนี่ยทุกอย่าง
โอเค โอเคค่ะ
ก็คือ รายการพวกนี้เกดสามารถส่งให้พี่ได้เลยเนี่ยค่ะก็จะเป็นรูป
ค่ะ ฟังแล้วสบายใจ
ใช่ค่ะคือเล่มนี้ค่ะเดี๋ยวเกดจะส่งไฟล์ให้พี่สามารถนั่งอ่านได้เลยว่ารายละเอียดรถยนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคันนี้แล้วก็เกดจะให้เล่มนี้กลับด้วยค่ะการันตีเลยบางทีเราไม่เห็นรถจะได้มั่นใจ
ดี ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องหวานเปิดเสียงด้วย เนี่ยอันนี้เปิดหลังคาได้นะคะ
สตาร์ทแล้วมันเสียงดังไหมคะเวลาสตาร์ทนี่เสียงแบบ
ไม่ดังนี่สตาร์ทแล้วค่ะ สตาร์ทแล้วค่ะถ้า
อะ
ไฮบริดจะเบาแบบนี้เลยค่ะไม่มีเสียงเลยค่ะ
โอ้ ว้าว
นอกจากจะขับแล้วเสียงค่อยจะ run เครื่องขึ้นแต่ถ้าเกิดสตาร์ทอยู่กับที่แทบไม่รู้เลยว่าสตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวหนูให้ดูห้องเครื่องตอนสตาร์ทรถแล้วนะ
โอเค ได้เลย
โอเค อันนี้คือ
แล้วลำโพงมันกี่ตัวนะคะ
เดี๋ยวเกดให้น้องหวานดูให้อันนี้คือรถสตาร์ทแล้วนะคะนิ่งเลย
ค่ะ
ไม่มีเสียงเลยค่ะ
เครื่องยนต์เป็นไงบ้างเครื่องยนต์
นี่เครื่องยนต์เลยค่ะในไล่ดูเลย
เก็บค่ะ
คลิกค่ะ
มันมีเปลี่ยนแปลงอะไรไว้ให้ปะคะหรือว่ายังไงคะ
ไม่มีค่ะเดิมๆหมดค่ะพี่ถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนแปลงการลงเล่มระบบลงเล่มที่เขามาตรวจเขาจะบอกเราว่า
อ๋อ
โครงสร้างมีการทำมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ original
ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ ทุกอย่างด้านบนก็มีสติ๊กเกอร์ทุกอย่างครบหมดค่ะ
โอเคค่ะ
คลิกเลย
สี
สี
สีรอบรถ
รอบรถสวยสวยอยู่แล้วค่ะรถ
ทุกอย่าง
อันนี้คือเสียงรถนะคะเสียงเครื่องเบามาก
ไม่ได้ยินเลย
ใช่ใช่มันเป็นไฮบริดจะเบาแบบนี้ค่ะ
ใจอยากไปมากเลยที่ถามว่าขับรถกี่ชั่วโมงคืออยากจะรู้ไงจะ
<laughs> ประมาณ 3ค่ะถ้าเกิด
ได้ขับไปดู
ประมาณ3ค่ะจากกรุงเทพมา
โอเคเลยค่ะไม่ไกลเท่าไหร่3 ชั่วโมง
ค่ะ เดี๋ยวก็มีทีมงานไปรับให้ได้เลยค่ะ ฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยดูแลให้หมดค่ะ
น่ารักจังเลยโอเคค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
ที่อยากไปเพราะว่าอยากไปให้ไปเฮียกับน้องน้องเกดเจิมให้ไง
อ๋อ
ก็ให้น้องปิ๊งเขาใส่ เลขบัญชีไว้ให้ถ้าเกิดน้องปิ๊งโอนน้องปิ๊งแล้วก็ไปส่งหลักฐานให้
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะยินดีนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องเกดรบกวนค่ะขอบคุณน้องปิ๊งด้วยขอบคุณน้องน้องทั้งหมดเนี่ยแหละที่นั่ง
โอเค ได้ค่ะขอบ โอเคได้ค่ะ Good night นะคะ
ขอบ คุณค่ะ บายค่ะสวัสดีคะ
<laughs> ส่วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ค่ะอยู่อเมริกาค่ะอยู่ไม่ไกลเลยอเมริกาเอง <laughs> FC อเมริกาวิดีโอคอลกับเราค่ะพอดีดูคันนี้แล้วจะมาจองรถกับเกดเกดถึงบอกไงคะ FC อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะบอกเลยนะคะเห็นรถจริงแน่นอนเพราะเราวิดีโอคอลดูได้อยู่ทั่วโลกนะชาติไหนก็ตามซื้อรถกับเกดได้หมดนะสนใจทักมานะคะยินดีบริการทุกเคสนะคะบ๊ายบายค่ะ